โอเคฉันสบายดีหลัวเฟิงยิ้มและมองหน้าจอต่อไป มีทั้งหมด 7 อีเมลรวมถึงอีเมลที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้บนหน้าจอโดยอีเมล 5 ฉบับแรกมาจากธนาคารจักรวาลกาแล็กซี AEN ฉบับที่ 6 มาจาก บริษัทจักรวาลเสมือนจริงและอีเมลฉบับที่ 7 มาจากในสนามต่อสู้ขวานยักษ์หลัวเฟิงใช้นิ้วแตะหน้าจอเบาๆและคลิกเพื่อเปิดอีเมลฉบับที่ 2 เรียนคุณลูกค้าสวัสดีคุณมักจะใส่เงินจำนวนมากในบัญชีของคุณและถอนเงินสดเมื่อคุณต้องการหรือไม่ฉันต้องเตือนคุณว่านี่เป็นวิธีที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานกับเงินตราบอใดที่คุณมอบเงินของคุณให้เราช่วยคุณดำเนินการคุณจะได้รับรายได้ที่มั่นคงก่อนอื่น เรารับประกันว่า เราจะไม่สูญเสียเงินสำหรับอัตราผลตอบแทนต่อปีตามตลาดอัตราความคุ้มครองต่อปีจะแตกต่างกันไปและอัตราสูงสุด ในประวัติศาสตร์ของเราทำให้ผู้ใช้ได้รับผลตอบแทนมากกว่า 100% ตราบใดที่คุณมอบเหรียญจักรวาล10ล้านล้านเหรียญให้เรา1ปีต่อมามันมีแนวโน้มที่จะกลายเป็น20ล้านล้านเหรียญจักรวาลไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนเรารับประกันความสูญเสียต่อไปนี้เป็นบันทึกบางส่วนที่สุ่มเลือกโดยแผนกการลงทุนของเราหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเหยียดนิ้วออกและเปิดอีเมลฉบับที่ 3 อย่างเบามือเรียนคุณลูกค้าสวัสดีทีมงานของเรามีประสบการณ์การจัดการดาวเคราะห์ชั้นนำในจักรวาลคุณมีพื้นที่ดาวเคราะห์จำนวนมากแต่พื้นที่ดาวเคราะห์ของคุณไม่สามารถให้ประโยชน์เพียงพอแก่คุณได้ใช่หรือไม่ตราบใดที่คุณมอบโลกของคุณให้กับฝ่ายบริหารเราจะฝึกคุณให้เป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดนักสู้ที่ภักดีที่สุดและในขณะเดียวกันประสิทธิภาพการหารายได้ของดาวเคราะห์แต่ละดวงจะดีขึ้นอย่างมากเราสามารถสร้างศาสนาให้กับคุณหรือสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งและมั่นคงศาสนาครอบครัวราชวงศ์สถานศึกษาคุณสามารถเลือกได้ตามอำเภอใจและปล่อยให้เราจัดการอาณาเขตโลกของคุณซึ่งอ่านอีเมล 5 ฉบับแรกในครั้งเดียวจดหมายฉบับที่ 2 มาจากแผนกการลงทุนภายใต้ธนาคารกาแล็กซี่โดยต้องการให้ฉันมอบเงินให้กับพวกเขาสำหรับการลงทุนทางการเงินจดหมายฉบับที่ 3 สำหรับฉันโดยบอกว่าถ้าฉันใช้เงินพวกเขาจะจัดการอาณาเขตโลกของฉันให้ฉันและช่วยฉันปลูกฝังผู้ใต้บังคับบัญชาที่ภักดีอย่างยิ่งพวกเขายังแบ่งออกเป็นศาสนาครอบครัวและอื่นจดหมายฉบับที่ 4 ให้ฉันใช้เงินเพื่อช่วยในการลงทุนผลตอบแทนการลงทุนสูงกว่าและความเสี่ยงสูงกว่าจดหมายฉบับที่ 5 มีไว้สำหรับฉันโดยเฉพาะเพื่อเพลิดเพลินและให้บริการต่างๆลูโอเฟงสายหัวอีเมล 2 ใน 5 ฉบับข้างต้นใช้สำหรับการลงทุนทางการเงินฉบับ 1 รับประกันว่าจะไม่ขาดทุนและฉบับที่ 2 มีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่ไม่แน่นอน จากสิ่งที่เขาเรียนรู้จากพี่ชายล่วงหน้าแผนการลงทุนต่างๆภายใต้ธนาคารขนาดใหญ่ 2 แห่งดูดซับเงินจากนักลงทุนทั่วไปและจัดตั้งกองทุนขนาดใหญ่เพื่อสร้างประโยชน์โดยทั่วไปแล้วหลัวเฟิงลองดูอีเมลฉบับที่ 6 และ 7 สิมันสำคัญมาก เสียงของบาบาต้าดังขึ้นโอ้หลัวเฟิงถามด้วยความประหลาดใจสำคัญมากอีเมลฉบับที่ 6 มาจากบริษัทจักรวาลเสมือนจริงหลัวเฟิงเหยียดนิ้วออกและคลิกที่อีเมลฉบับที่ 6 สวัสดี ตั้งแต่วินาทีที่คุณกลายเป็นลูกค้าระดับ 3 ดาว คุณจะมีคุณสมบัติในการเข้าร่วมการประมูลแม่มดแห้งในจักรวาลสิ่งของมีค่ามากมายอยู่ในคลาสที่ถูกจำกัด และมีสิ่งของมากมายที่หาซื้อได้ยากแม้ว่าคุณจะมีเงินก็ตาม และการประมูลที่จัดขึ้นโดยบริษัทจักรวาลเสมือนของเราเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ซื้อสินค้าล้ำค่ามากมาย การประมูลจะจัดขึ้นทุก 3 ปีเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการเข้าร่วมการประมูลคือลูกค้า 3 ดาว การประมูลครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในอีก 2 ปีสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการประมูลโปรดดูไฟล์แนบของอีเมลนี้ หลัวเฟิงมองไปที่หน้าจอตรงหน้าเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเกณฑ์สำหรับการประมูลนี้สูงเพียงพอและเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการเข้าร่วมการประมูลคือลูกค้าระดับ 3 ดาวของซูเปอร์แบงค์2แห่งลูก้าระดับ 3 ดาว โดยทั่วไปคือเจ้าโลกและคนร่ำรวยบางคนที่มีพลังวิเศษให้กลุ่มของหลอดโลกเข้าร่วมการประมูลหลัวเฟิงในการประมูลแม่มดแบบนี้จะมีสมบัติล้ำค่ามากมายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เช่นผลไม้แห่งชีวิตอาวุธระดับ 5 อันล้ำค่าบางอย่างที่ผลิตโดยนักสู้ระดับกลางที่เป็นอมตะเท่านั้นและอื่นๆอีกมากมายที่ถูกจำกัดสามารถดูอาวุธได้ในการประมาณ มูลครั้งนี้สำหรับผู้แข็งแกร่งการประมูลครั้งนี้สำคัญมากบาบาตาเตือนคุณสามารถซื้อสมบัติได้มากมายโดยพึ่งพาการประมูลนี้เท่านั้นหลัวเฟิงพยักหน้าแน่นอนการประมูลนี้เป็นการประมูลเบื้องต้นการประมูลที่จัดขึ้นโดยบริษัทจักรวาลเสมือนแบ่งออกเป็นการประมูลเบื้องต้นการประมูลระดับกลางและการประมูลขั้นสูงการประมูลเบื้องต้นเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการเข้าร่วมคือลูกค้าระดับ 3 ดาวและลูกค้าระดับ 3 ดาวทั่วไปล้วนเป็นเจ้าโลกที่ทรงพลังเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการเข้าร่วมการประมูลขนาดกลางคือลูกค้าระดับ 4 ดาว โดยทั่วไปลูกค้าระดับ 4 ดาวคือการดำรงอยู่ที่เป็นอมตะ ดังนั้นการประมูลขนาดกลางจึงเป็นการประมูลที่สิ่งมีชีวิตอมตะธรรมดาเข้าร่วมฉันเกรงว่าสมบัติทุกชิ้นที่ถูกประมูลไปทรัพย์สินทั้งหมดของคุณไม่จำเป็นพอที่จะซื้อสมบัติสำหรับการประมูลระดับสูง เกณฑ์ขั้นต่ำคือลูกค้าระดับ 5 ดาวโอการประมูลแบบนี้มีองค์กรยักษ์ใหญ่เข้าร่วมมากมาย หรือผู้ถืออำนาจของจักรวาลบางประเทศเช่นจักรวาลแกนูหรือบางประเทศที่เป็นมหาอำนาจความเป็นอมตะในการรับประมูลระดับสูงนี้สินค้าที่ประมูลมีราคาสูงจนน่ากลัวอย่างไรก็ตามต้องใช้เวลาหลายปีในการเตรียมการประมูลระดับสูงสิ่งของในการประมูลระดับสูงนี้โดยทั่วไปจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมาบางคนทำงานหนักแต่ไม่ได้ดั่งใจเช่นอาจารย์หลัวเฟิงตกตะลึงอาจารย์ของข้าพเจ้าอาจารย์อยู่โมซิงดูเหมือน จะเสียชีวิตเพราะสมบัติบางอย่างคุณสามารถเข้าร่วมในการประมูลการหมู่แต่คุณไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประมูลในประเทศจักรวาลอื่นบาบาต้ากล่าวหลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย การประมูลแบบนี้มีมาตรฐานสูงเกินไปและคนที่ไม่มีสถานะก็คงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แม้แต่เกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับการประมูลเบื้องต้นก็เป็นลูกค้าระดับ 3 ดาวการประมูลแม่ครั้งต่อไปจะมีขึ้นในอีก 2 ปีกับ 1 เดือนหลัวเฟิงแอบตั้งตารอการประมูลแบบนี้เขาต้องเข้าร่วมหลัวเฟิงนั่งในการศึกษาและอ่านคำแนะนำเกี่ยวกับการประมูลในเอกสารแนบฉัน ตั้งหน้าตั้งตายิ่งกว่านี้ จะมีรายการหายากมากมาย ในการประมูลครั้งนี้นี่คือจดหมายฉบับสุดท้ายจากสนามกีฬาขวานยักษ์ย้าย ลู่เฟิงยื่นนิ้วออกมาและคลิกมันอย่างอยากรู้อยากเห็น อีเมลนี้เป็นการแจ้งเตือนสำหรับสมาชิก VIP เมื่อคุณเป็นลูกค้า 3 ดาว คุณจะกลายเป็นสมาชิก VIP ระดับบรอนซ์ของสนามกีฬาขวานยักษ์ย้าย โดยอัตโนมัติคุณสามารถรับชมการถ่ายทอดสดการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ได้ฟรีการถ่ายทอดสดของสนามกีฬาขวานยักษ์ย้าย ก็ยังมีความสำคัญมากบนไหล่ของลูเฟิงปีศาจน้อยที่มีกำปั้นขนาดใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ทุกการแข่งขันที่จัดขึ้นในสนามกีฬาขวานยักษ์ย้าย คือการต่อสู้ระหว่างความเป็นความตาย อย่างน้อยที่สุดฝ่ายหนึ่งต้องตายก่อนที่การต่อสู้จะจบลงดังนั้นการต่อสู้แบบนี้จึงคุ้มค่าแก่การรับชม และยังเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการบ่มเพาะ หลัวเฟิงพยักหน้านอกจากนี้ยังมีไฟล์แนบในอีเมลที่ส่งให้กับสมาชิก ซึ่งเป็นรายการการดวลล่าสุด หลัวเฟิงคลิกดูอย่างไม่ตั้งใจรายการการต่อสู้ระหว่างความเป็นความตายใน 7 วันที่ผ่านมา การต่อสู้ ทั้งหมด 6201 ครั้งดวงตาของลูโอเฟิงเบิกกว้างมีการต่อสู้แบบเป็นตาย 6118 ครั้งในระดับจักรวาล 82 การต่อสู้แบบเป็นตาย ในระดับปรมาจารย์และ 1 การต่อสู้เป็นเสียยงตาย ที่ระดับโลกหลัวเฟิงสูดลมหายใจในเวลาเพียง 7 วันมีคนที่แข็งแกร่งมากมายต่อสู้จนตัวตายมีแม้แต่การต่อสู้เพื่อความเป็นความตายสำหรับเจ้าแห่งโลกไม่ต้องแปลกใจเวทีการต่อสู้ด้วยขวานยักษ์ย้ายมีอยู่ทั่วทุกประเทศในจักรวาล ประเทศในจักรวาลนั้นใหญ่ จนเรียกได้ว่าไร้ขอบเขตเป็นเรื่องปกติที่ทุกประเทศในจักรวาลจะมีการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายกันมากมาย ใน 7 วันบาบาต้าอธิบาย คุณเห็นไหม ในบรรดาการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตาย 6,201 ครั้งมีเพียง 3 เท่านั้น ที่เป็นของอาณาจักรจักรวาลกันบูในรายการที่แนบมามีการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายระดับจักรวาล 6118 รายการ ซึ่งเรียงจากสูงไปต่ำตามความสนใจ ต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายที่ได้รับความสนใจมากที่สุด ทั้งสองฝ่ายคือจักรวาลลำดับที่ 6 ผู้คนจำนวนมาก ให้ความสนใจหลัวเฟิงเคลิงคลิกที่การแข่งขันนี้อย่างอยากรู้อยากเห็นเพื่อดูการแนะนำโดยละเอียด ฝ่ายหนึ่งชื่อเกตเป็นสมาชิกของเผ่าลักเซีย อีกด้านหนึ่งชื่อแฮกคนรับใช้ของพ่อค้าทาสเกตเกิดบนดาวลักเซียดาวลักเซียเป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายมากสัตว์ประหลาดออกอาละวาดบนดาวดวงนี้ และชาวลักเซียที่อ่อนแอจำนวนมากถูกสัตว์ประหลาดฆ่าตายผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด และอัจฉริยะเกของเผ่าลักเซียก็เพิ่มขึ้นจากดาวเคราะห์ลักเซียอย่างรวดเร็วไปถึงระดับดาวเคราะห์และแม้แต่ระดับดวงดาว ซึ่งดึงดูดความสนใจจากหลอดของดาวเคราะห์ลักเซีย เกตกลายเป็นทหารชั้นยอด เกตยังคงทำงานหนัก และสถานะของเขาก็สูงขึ้น เรื่อยๆ จากนั้นเจ้าของดาวเคราะห์ก็มอบดาวลักเซียให้กับเกตเกตกลายเป็นเจ้าแห่งดาวเคราะห์ลักเซียและเป็นฮีโร่ของเผ่าลักเซียแต่ต่อมาหลอดดาวเคราะห์ได้ยั่วยุศัตรูและถูกโจมตี โดยศัตรูดาวเคราะห์หลายดวงภายใต้คำสั่งของหลอดรวมถึงดาวเคราะห์ลักเซียดวงนี้ถูกปล้นไปทั้งหมด ชาวลักเซียหลายคนถูกขายเป็นทาสหลังจากที่เกตทำงานอย่างหนักเพื่อไปให้ถึงระดับจักรวาลเขาก็ขายตัวเองโดยตรงให้กับสนามประลองนั้นฮักซึ่งอาศัยอยู่บนโลกธรรมดาธรรมดาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา อย่างไรก็ตามเป็นเวลาหลายปีบนโลกใบนี้รวมทั้งแฮก ในวัยหนุ่มเขาถูกกลุ่มพ่อค้าทาสพาตัวไปหลังจากที่พ่อค้าทาสจับทาสจำนวนมาก พวกเขาเริ่มทำการฝึกอบรม นรก ผลิตภัณฑ์ที่ล้มเหลวบางอย่างถูกขายเป็นทาสในขณะที่ชนชั้นสูงบางคนยังคงฝึกฝนต่อไปและฮักเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงมาเป็นดาราและทะลุทะลวงไปสู่จักรวาลเพียงเพราะถูกฝังชิปฮักเป็นแค่คนรับใช้แต่แล้วเขาก็แข็งแกร่งมากในการต่อสู้มันไม่คุ้มที่จะขายเพียงแค่เป็นทาสระดับจักรวาล ดังนั้นพ่อค้าทาสจึงเซ็นสัญญากับเขาตราบใดที่เขารอดจากการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายนับพันในสมรภูมิขวานยักษ์ย้ายเขาจะกลับมาเป็นอิสระให้ฮัก เพราะในเวทีการต่อสู้ด้วยขวานยักษ์ย้ายยิ่งคุณอายุยืนค่าธรรมเนียมการปรากฏตัวก็จะยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นผลกำไรมากกว่าการขายทาสพ่อค้าทาสรู้ดีว่าการทำให้ทาสของพวกเขามีความปรารถนาอย่างแท้จริง และสมัครใจเท่านั้นที่จะสามารถมีประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายดังนั้น ให้สัญญาเพื่อคืนอิสรภาพหลังจาก 1,000 เกมเกต 619 ชนะฮัก 821 ชนะระดับ 6 จักรวาลก็เช่นเดียวกัน การดวลครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่มีผู้ชมมากที่สุด ในบรรดาการต่อสู้ระดับจักรวาลกว่า 6,000 ครั้ง ในจักรวาลในช่วง 7 วันที่ผ่านมา